สลิงคาน อ้าวจ่ายติด ตรงนี้จักรพันธ์ไหลลงๆจับเสร็จยิงโอ้โห เนเกบ้าครับแต่ว่าล้ำหน้าแหมยังจิ้มออกก่อน ให้บาโจเปิดตรงนี้ติดโจนาธานเอ้าเก็บได้แล้วซัดดูดิโอ้โหไปตรงตัวครับจังหวะของเอเลียส
ปิ้นไปถึงปาโลคอลาโด คอลาโด ขยับ พยายามที่จะหนีของปาโลคอลาโดหมาต่อครับแล้วซัดลูกนี้ไปตรงตัวทัชชัยโอ้เซฟครับลูกนี้ โอ้ดีน่าจะเลือกครองบอลแล้วนะครับ แต่ทิ้งเป็นบอลเร็วมาวัดเอาข้างหน้าก็ยังติดอยู่ มาแล้วครับวาริชชูทองไปแล้ววาริชพาบอลเข้ากรอบวาริชขวาของวาริชซัดเลยลูกนี้ติดเซฟของธนชัยหนูราช บอลปิ้นมาถึงเจริญศักดิ์ สารัต บักไม่มีนะครับโดนจิ้ม
ธีรวัฒน์ เข้ามาตรงกลางได้สวยลูคัสคอสตา ลากมาแล้วออกขวามาสวยเอาครับธีรศักดิ์หลุดเข้าไปธีรศักดิ์โอ้โหยิงไม่ผ่านจิรวัฒน์แล้วก็ลูกนี้โดนจับฟาวล์